ไมค์ลอยเนี่ยนะครับ หลุดมือแล้วก็ไม่ดังเลยนะครับนะหลุดมือไม่ดังเลยนะครับนะ หลุดมือ มีสัญญาณนะไม่ดังหลุดมือนะครับ กรณีหลุดมือแล้วไม่ดังก็หมายความว่ามันก็คงจะต้องมุ่งเน้นมาดูที่ตัวไมค์นะเพื่อนนะ นี่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ตัวหนึ่งนะดังอยู่เพราะว่าตัวหนึ่งไม่ได้หลุดมือ เดี๋ยวดู ตัวนี้ดังอยู่ว่างั้นนะครับ โอ้โลโลโลโอ้โอ้ โอ้โหตัวนี้ดังอยู่ ตัวสีฟ้าไม่ดัง เนื่องจากว่าตัวสีฟ้าหลุดมือนะครับ หลุดมือมันก็เป็นที่หัวก็ขาดได้หัวไมค์ขาดได้ หมุนได้ จะหมดสภาพแล้วมั้งเนี่ยแตกนะครับแตกตัวนี้แตกเลย เนี่ยแตกตรงนี้นะครับมันก็เลยส่งผลให้ตัวนี้ไม่แน่นแล้วทีนี้ นานเห็นไหม ได้อยู่ได้อยู่ นะครับแต่มันแตกนะครับนะแตกถ้าแตกตรงนี้แล้วแย่เลย โอ้ตัวนี้ <laughs> โอ้โหตัวนี้แตกเลยนะครับโอ้ย เป็นที่นี่ละ ไม่ใช่แน่ๆ ในส่วนของตัวนี้ก็เพื่อนอยากจะลองวัดดูความต้านทานหัวไมค์ก็ทำได้นะครับ ว่ามันเสียหรือไม่เสียยังไงเดี๋ยวผมเห็นแล้วล่ะมันแตกๆอยู่นะครับมันแตกนะครับ น่าจะเป็นตัวนั้นละ เดี๋ยวเรามาดูว่า เดี๋ยว ลองวัดหัวไมค์ดูนะเผื่อเพื่อนมันไม่ได้แตกเหมือนกับที่ผมเห็นนะ หัวไมค์นี่ประมาณ600โอห์มใช่ไหม นะครับเดี๋ยวดูนะครับ ท่านเพื่อนอยากจะลองวัดดูนะ นี่ครับก็วัดตรงนี้เลย โอ้เห็น500กว่าเนี่ย ไหม นะครับ ตัวนี้มันแตก โอ้แตกเลยนะครับแตกหักเลยครับนะ สุดยอดเดี๋ยวเปลี่ยนอันนั้นละ ไอ้ทองทองเลี้ยงหยางมันนะ เดี๋ยวเราแกะออกมานะครับ น่าจะใช่นะผมว่านะ เดี๋ยวต้องแกะออกมาก่อนครับ มันต้องเอาไอ้นี้ออกนะไอ้นี่เนี่ยไอ้นี่ออก ออกมาได้ อุ้ยเห็นไหม สัมผัสดูยังจืดๆเลย แสดงว่า โอเคนะเดี๋ยวแกะออกมาครับ ทีนี้เราก็คงต้องลื้อออกมานะเพื่อนโอ้แตกนะแตกมองเห็นเลยนะครับ ก็คงจะต้องการลื้อเนี่ยผมคิดว่านะเพื่อนนะ1น็อตนะครับ2น็อตนะครับ ต่อมาก็นี่เลยนะครับนี่อันนี้นี่อันนี้นี่ เอาออกมาด้วยนะครับนะ อันนี้นี่ ถึงจะเอาออกได้แล้วมันมีน็อตอยู่ด้านในนี้ด้วยนะอุ้ย เดี๋ยว ต้องหาอะไรมางัดๆอย่างเงี้ยออกถ้าไม่เช่นนั้นมันจะออกไม่ได้นะเพื่อนนะ เนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันซ่อนอยู่นะ โอ้จริงๆต้องเป็นคัตเตอร์ในตัวนี้นะตัวนี้มันไม่บางพอนะครับไม่บางพอ มันจะได้เอาไปแกะอุ้ยได้ตัวนี้ก็ได้ นะครับ ยังจะมีน็อตอยู่ด้านในเนี่ย เนี่ยเห็นไหมนี่น็อตอยู่นี่นะครับ ท่านเพื่อนอยากจะรื้อเล่นนะถ้ายังหาน็อตไม่เห็นนะเพื่อนหมุนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ออกแล้ว ยังไม่ออกแล้วก็แสดงว่าไอ้นี่ครับเห็นไหมมันเป็นอย่างนั้นครับมันต้องสุดยอดแน่เลยผมว่านะ ทีนี้ก็เราก็น่าจะมีไขควงตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กผมไปไหนอะทีนี้ ปาดนกขึ้นไร โอ้ยมันเล็กเกิน โอ้ยไม่ได้หรอกตัวนี้นะอุ้ยได้เฉยเลย หมุนน็อตดังแกรกนะครับหมุนน็อตดังแกรก นี่ นี่โอ้สุดยอดมากเลย ตัวนี้มันจะหมุนได้ไหมล่ะไขควงผมเนี่ยโอ้ยหมุนไม่ได้หรอกพี่น้อง ควงผมไปไหนเนาะ นะครับหมุนมันออกมาดู คักหลายที่จริงแล้วเนี่ยมันต้องงัดตัวนี้ออกมาด้วยนะเพื่อนนะ นี่ เห็นไหมเห็นไหมนี่ โอ้ย นี่ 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 นี่นี่นี่ นี่ นี่ แล้วทีนี้มันถึงจะนี่อีกโอ้ย โอเคนะครับนี่ก็คือวิธีการรื้อนะเพื่อน สุดยอด แห่งนวัตกรรมแล้ว <laughs> นานโอ้ยคักอะไร มันถึงจะออกมาได้นะ พาด โง่โล่งโค้งเลยพี่น้องเอ้ย แกะออกมาแล้วมาพิจารณาชัดๆแล้วเนี่ย มันน่าจะขางอเข้ามาข้างในนะครับ แล้วก็คงจะต้องดันๆตัวนี้ออกมาหน่อยหนึ่งนะ คิดว่าตัวนี้มันไม่มาสัมผัสกันนะ เพราะว่ามันก็รวมไปถึงไอ้ตัวนี้มันแตกด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้ตัวนี้มันไม่สัมผัสนะ ก็คงจะต้องซ่อมตัวนี้ละ ไอ้เหลืองๆเนี่ย ดูแล้วไอ้แตกนี่มันก็ไม่เท่าไหร่ ก็พอติดกาวได้อยู่นะมองเห็นมันแตกนะครับมันร้าวๆหน่อยหนึ่ง มันกระแทกแรงนะมั้ง นี่เนาะเดี๋ยวลองเครื่องก่อนนะครับมันดังไหมนะครับ มีแต่จะมาซ่อมมันดังหรือเปล่าไม่รู้นะ ดังจริงหรือเปล่านะ โลโล โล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 โอ้ดังอยู่นะครับดังอยู่โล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  ดังอยู่นะ แต่น่าจะเป็นที่ตรงนี้แตกนะครับทำให้ตัวนี้ลงมาไม่ถึงจุดสัมผัสเนี่ยเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวแก้ตรงนี้แหละครับแค่แก้ตรงนี้ละ เอาดันขึ้นมาหน่อยนึงหาไขควงอะไรงัดขึ้นมาหน่อยนึงก็น่าจะโอเคแล้ว มันเป็นต่ำๆลงไปอยู่นะครับเดี๋ยวดันขึ้นมาหน่อย อาจจะต้องแกะตัวนี้นะครับเพื่อนอาจจะต้องแกะอาจจะต้องเอาตัวนี้ออกนะ การเอาออกเอาออกได้แบบ ท่านเพื่อนจะเอาออกนะ ถ้าจะรื้อตัวนี้ออกก็ออกได้นะครับ แต่ว่าเพื่อนต้องเอาใน นกขึ้นหลายหัว นกเยอะครับ เพื่อนๆต้องเอาในส่วนนี้ออกก่อนนะครับ PCB สีเขียวนี่ออกก่อนนะถ้าไม่เอาตัวนี้ออกเนี่ยมันจะติดตรงล็อกเนี่ยครับ เห็นไหมครับดำๆนี่ครับ มันก็จะออกมาไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวละลายก่อนนะโอ้ละลายยากเหมือนกันอากาศหนาวหนาวเย็น เนี่ยครับถึงจะเอาออกได้ แล้วก็จะดันตัวนี้นะครับเอาไขควงเอาอะไรดันขึ้นมาหน่อยก็น่าจะโอเคแล้วล่ะนะครับนี่ก็คือวิธีการแกะนะครับดำเนินการแล้วก็หมุนน็อตอะไรออกมาได้ไขควงตัวใหญ่ๆหน่อยมันถึงจะง่ายหน่อยนะครับเพื่อนๆก็แกะออกมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ แกะออกมามันจะแน่นๆหน่อยนึงนะ ทีนี้เราก็ดันตัวนี้ได้นะครับดันตัวนี้เอาขึ้นมาหน่อยมันขยับลงมาหน่อยหนึ่งแล้วดันขึ้นไปนะครับมันไม่เท่ากันอยู่เนี่ยมันเป็นแตกๆราวๆอยู่ก็ติดกาวตรงนี้นะครับนี่แหละครับทำตรงนี้นะ เฮ็ดแล้วก้อนบาทนี่โดนอยู่ด้วยนี่มันโดนเติบอยู่ด้วยนี่พี่น้อง โอเคแก้ไขก่อน ก็ดำเนินการดันๆหน่อยหนึ่งนะเพื่อนนะครับกล้องผมไม่ค่อยโฟกัสเลยได้แล้วนะครับดันขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ เหตุผลของการนี่ก็คือเนี่ย มันแตกเนี่ยครับ โอ้โห เนี่ย บางอันในหักตรงนี้เลยหักตรงนี้แก้ไม่ได้เลยนะครับมันเป็นไอ้โครงหล่อเนี่ยโครงเหล็กหล่ออะไรเงี้ยครับ โอ้อย่าไปให้มันหักนะเพื่อนนะ <laughs> ถ้าหักแล้วก็ใช้ไม่ได้ ไม่รู้มันมีแยกขายหรือเปล่านะตัวแบบนี้นะ ไม่แน่ใจนะครับไม่เคยซื้อนะครับที่เป็นถ้าตัวนี้มันเสียนะ บางทีวงจรใช้งานได้ตอนนี้พังอะไรเงี้ยนะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีขายไหมแบบนี้ <laughs> หรือว่าอาจจะต้องซื้อ ในกรณีชอบนะครับชอบรุ่นนี้นะครับชอบมากชอบซุ้มเสียงชอบอะไรต่างๆเนี่ย ก็อาจจะเป็นอย่างอื่นแล้วก็ของยี่ห้ออื่นอาจจะคล้ายกันก็อาจจะ ซื้อแยกมา มันจะเป็นไปได้ไหมนะครับ ลองหาดูนะเพื่อนส่วนมากจะเป็นร้านค้าออนไลน์นะครับที่ผมสั่งของแปลกๆพวกนี้ บางทีมันก็ ตอบโจทย์อยู่นะครับเพื่อนๆครับ เพราะเราไม่มีเวลาไปเดินเลาะซื้อนะครับมันยากก็จะไปนะครับเอาเดี๋ยวลองดูนะครับนี่แหละเหตุผลของการที่ตอนนี้มันแตกอะไรต่างๆนี่ก็มันตกนะครับมันตกแตกนะนี่ครับประกอบเข้าไป แกะเอามายังไงก็ใส่เข้าไปอย่างนั้นละทีนี้ มาดูนะครับมาดูทีนี้มันจะดังไหมนะครับเพื่อนๆครับนี่ เราลองก่อนนะครับนะ เนยมันก็ จะได้ไหมนะครับ เรามาลุ้นกันเลย โอ้ยมันสิอยู่ได้หอดจากมือเนาะมันแตกแล้วพี่น้องก็ติดกาวให้เราได้นี่ มันจะต้องติดกาวได้ด้วยโอ้ไม่ล็อกเลย อ้าวแน่นละแน่นแล้วได้อยู่ได้อยู่แต่ค่อนข้างที่จะเกลียวการหมุนนะค่อนข้างสั้นนะมันก็เลยทีนี้พอมันแตกแล้วมันก็ แย่เลย
อ๋อโลโลโล ใช้งานได้
อย่าไปเคาะแรงนะครับหัวไม่จะขาด โอ้ยดังดีวะ
โอเคนะครับใช้งานได้นะครับ ชวิเลิงทาก็มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับ ก็กะว่าเพื่อนๆอาจจะเอาไปลองทำดูนะครับเพื่อนๆ แล้วทีนี้ในส่วนของการทำคลิปวิดีโอมาถึงแล้วเนี่ย เก่งเลยได้ไหมเอามาใส่ปุ๊บดังเลยได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ มันไม่ได้ลุ้น <laughs> นะครับเน้นการลุ้นนะครับเพื่อนครับ ผมว่ามันต้องสุดยอดแน่ๆนะเพื่อนนะต้องเน้นการลุ้น ความถี่ 805.6 ถึง 803.85 เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่สุดยอด ยอดสุดยอด ชวิเรื่องตาคงจะต้องจากไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ดังแล้วพี่น้องไปสวัสดีครับ